ไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขลาด สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับผม สำหรับวันนี้ วันนี้เป็นวันเสาร์ วันเสาร์วันที่ ยี่สิบหก เดือนกรกฎาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันเสาร์วันนี้ก็จะขอนำพาพี่น้องท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่าน ได้มาชมวัตถุมงคลทิพย์ของดีของวิเศษ ซึ่งมี อานุภาพชื่อเสียงโด่งดัง มา ในเมื่อหลายสิบปีก่อนนั่นเอง ของดีของวิเศษนี้จัดอยู่ในประเภทเครื่องรางของขลัง เรียกว่าตะกรุดโทนก็ว่าได้ นั่นก็คือตะกรุด ปลากระป๋อง วัตถุมงคลทิพย์ที่สร้างชื่อเสียงโด่งดังของวัดสัน วัดสันติวิหาร อำเภอธวัชบุรี เมืองร้อยเอ็ด ในสมัยก่อนนั่นเอง เมื่อหลายสิบปีก่อน ก่อนที่พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท จะมาอยู่มาพาพามาพำนักที่เมืองกาฬสินธุ์นั้น องค์หลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท ได้เคยพำนักอยู่ที่วัดสันติวิหาร ตำบลธงธานี อำเภอธวัชบุรี เมืองร้อยเอ็ดมาก่อนนั่นเอง ในห้วงช่วงเวลาที่องค์หลวงปู่ พระมหาศิลาสิริจันโทพำนักที่วัดสันติวิหาร เมืองร้อยเอ็ดแห่งนี้ ท่านได้นำเอาปลากระป๋อง มาจานอักขระเลขยันต์ แล้วทำเป็นม้วนเป็นตะกรุด ห้อยคอสุนัขของวัดนั่นเอง ปรากฏว่าได้เกิดเหตุอัศจรรย์ สุนัขของท่านนั้น โดน ถูกชาวบ้าน ใช้อาวุธปืนกระหน่ำยิง เกิดเหตุอัศจรรย์ นั่นคือยิงไม่เข้าไม่ระคายผิวหลายครั้งต่อหลายครั้ง ทำให้ตะกรุดปลากระป๋อง เรียกกันว่าตะกรุด สุนัขแขวนอันนี้เป็นที่โด่งดังในยุคนั้นสมัยนั้นเป็นที่ยิ่งนัก ทำให้เป็นที่ปรารถนาของผู้รู้ในยุคนั้นนั่นเอง ครั้นกาลเวลาต่อมาถึงยุคปัจจุบัน องค์ท่านเจ้าคุณหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท องค์ท่านนั้นได้ถ่ายทอดพุทธเวทพุทธคม โดยเฉพาะ วิชาตะกรุด ปลากระป๋อง ที่โด่งดังมาในอดีต ให้กับลูกศิษย์องค์สำคัญของท่าน นั่นก็คือองค์หลวงพ่อชำนิ เจ้าอาวาส วันวัดสันติวิหาร อำเภอธวัชบุรีเมืองร้อยเอ็ดในยุคปัจจุบันนี้นั่นเอง พุทธเวทพุทธคมอักขระเลขยันต์ที่จะจารลงในตะกรุดปลากระป๋อง ที่องค์หลวงปู่ได้ถ่ายทอดให้กับลูกศิษย์องค์สำคัญหลวงพ่อชำนิ หลวงพ่อชำนิ พระสุปฏิปันโนแห่งวัดสันติวิหารเมืองร้อยเอ็ดในยุคปัจจุบัน ซึ่งองค์หลวงพ่อชำนิก็ได้รับการถ่ายทอดพุทธเวทพุทธคมจากหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโทนั่นเอง การเวลาผ่านมามาจนถึงปีนี้คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พระเดชพระคุณหลวงพ่อชำนิ พระสุปฏิปันโนแห่งวัดสันติวิหารได้กำหนดวันไหว้ครูขึ้นมา คือวันที่ แปด เดือนมิถุนายน ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเอง ในวาระพิเศษอันเป็นสิริมงคลสำคัญยิ่งนี้ องค์หลวงพ่อชำนิได้ออกวัตถุมงคลเครื่องรางของขลัง ซึ่งเป็นที่รอคอยเฝ้าคอยของบรรดาลูกศิษย์ลูกหามานานปี นั่นก็คือ ตะกรุดโทนหรือว่าตะกรุดปลากระป๋องนั่นเอง อักขระเลขยันต์จารลงในแผ่นทองแดงบางๆม้วนเป็นตะกรุด งดงามตายิ่งนักเรียกว่าตะกรุดโทนนั่นเอง ซึ่ง ตะกรุด ดังที่กราบเรียนแต่เบื้องต้น ตะกรุดปลากระป๋อง หรือว่าตะกรุดโทนผูกคอหมานี้มีชื่อเสียงโด่งดังมาในอดีตของวัดสันติวิหารดังที่กราบเรียนแต่เบื้องต้นนั่นเอง ในวาระมงคลอันสำคัญ จึงได้ทำพิธีพุทธาภิเษกตะกรุดปลากระป๋องขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ลูกศิษย์ลูกหาทั้งทางใกล้และทางไกลเมื่อทราบข่าวต่างพากัน มุ่งสู่วัดสันติวิหาร ตำบลธงธานี อำเภอธวัชบุรี เมืองเกินร้อย เนืองแน่นเนืองนอง เพื่อจะได้มาร่วมพิธีอันเป็นมหามงคล วันไหว้ครู องค์หลวงพ่อชำนิปี หกแปด ในครั้งนี้ และจะได้ร่วมทำบุญตะกรุดปลากระป๋อง หรือตะกรุดผูกคอหมาอันโด่งดังในอดีตนั่นเอง ภาพในพิธีอันเป็นมงคล ล้วนหาดูได้ยากนั่นเอง ผู้ที่ ศรัทธาได้ตะกรุดปลากระป๋องหรือว่าตะกรุดผูกคอหมา ตะกรุดโทนสำคัญรุ่นนี้ไป พากันอิ่มอกอิ่มใจ เชื่อมั่นในพุทธคุณเป็นที่ยิ่งนักนั่นเอง ตะกรุดสำคัญรุ่นนี้ มีกระดาษ เป็นใบกำกับ บรรจุอยู่ในซองพร้อมตะกรุดนั่นเอง ตะกรุด ผูกคอสุนัขวงเล็บตะกรุดปลากระป๋อง เป็นตำนานของวัดสันตินั่นเอง วัดสันติวิหาร อำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด รุ่น บูชาครูปีหกแปด การจารอักขระเลขยันต์ไม่ธรรมดานะครับผม เป็นอักขระเลขยันต์ที่ได้รับการถ่ายทอดจากองค์หลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท ครูบาอาจารย์องค์ขององค์หลวงพ่อชำนิ เจ้าอาวาสวัดสันติวิหารมาโดยตรงนั่นเอง สำหรับตะกรุดดอกองค์ดาราที่แอดมินนำมาประกอบรายการในห้วงช่วงเวลานี้ ด้านในบรรจุผงพุทธคุณ ผงมงคลอันศักดิ์สิทธิ์เอาไว้ ปิดหัวและปิดท้าย ซึ่ง สร้างจำนวนน้อยนั่นเอง ทำให้ผู้ที่ได้รับตะกรุด ปลากระป๋องหรือว่าตะกรุดตำนานผูกคอสุนัขของวัดสันติวิหารรุ่น ไหว้ครูหกแปดรุ่นนี้ ถ้าได้ ตะกรุดที่บรรจุ มวลสารผงศักดิ์สิทธิ์ไว้ด้านใน แล้วก็ปิดหัวปิดท้ายจะพากันนำไปเลี่ยม เลี่ยมพลาสติก และมี ห้อย หรือว่ามีห่วงอยู่ตรงกลาง สามารถจะแขวนวัตถุมงคลได้อีก ข้างนี้ก็เป็น หูหรือห่วงไว้คล้องสร้อยทั้งซ้ายและขวา ด้านล่างเอาไว้คล้องวัตถุมงคลจะเป็นเหรียญหรือว่าวัตถุมงคลที่เราศรัทธาเรียกว่าเท่และงาม เป็นบารมีแก่ท่านนั้นๆนั่นเอง ความยาวของตะกรุดจะเรียกว่าตะกรุดโทนก็ได้ ตะกรุดอมตะนี่แหละครับผม วัดเป็นเซนติเมตรก็ประมาณโดยประมาณ เก้า เซนติเมตรครึ่ง ประมาณเก้าเซนติเมตรเลยครึ่งมาอีกนิดหน่อยนั่นเองนะครับผม ถ้าเรานำไปเลี่ยมพลาสติกรักษาสภาพเอาไว้ ก็จะ ขยับขยายขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนั่นเอง เด็กแขวนได้ผู้ใหญ่แขวนดี สุภาพสตรีแขวนก็จะแมนแมนล่ะครับผม จะเห็นอักขระเลขยันต์องค์หลวงปู่พระมหาศิลาที่ได้ถ่ายทอดมาให้ มายังลูกศิษย์องค์สำคัญหลวงพ่อชำนิพระสุปฏิปันโนแห่งวัดสันติวิหารในยุคปัจจุบันนี้ งดงามตาดูแล้วเข้มขลังและศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนักนั่นเอง เดี๋ยวเรา ชมตะกรุด ของจริงไปพร้อมๆกันนะครับผม เป็นตำนานตะกรุดห้อยคอสุนัขและวงเล็บนะครับผม ตะกรุดปลากระป๋อง วัดสันติวิหาร จังหวัดจร้อยเอ็ดรุ่นบูชาครูหกแปด เรียบง่ายและชัดเจนดีนั่นเอง ชมความงามและความเข้มขลังของตะกรุดโทน หรือว่าที่เรียกกันดั้งเดิมว่าตะกรุดปลากระป๋องนั่นเอง เป็นแผ่นเนื้อทองแดงบางๆนะครับผมตะกรุดอมตะยอดนิยมซุปเปอร์ฮิต จากตำนานของวัดสันติวิหาร เบาบางไม่หนักนะครับผมขวัญใจสายเหนียวนั่นเอง ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ กราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่ได้มีเมตตาธรรมได้กดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีก ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงด้วยนะครับผม กราบขอบพระคุณล่วงหน้าสำหรับบางท่านที่คิดว่าจะมีเมตตาธรรม และคิดว่าจะกดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีก ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้าด้วยนะครับผม ลองขยายดูอักขระเลขยันต์นะครับผมบรรจุผงพุทธคุณไว้ภายในด้วยนั่นเอง ขอความสุขสวัสดิพิพัฒนมงคล จงพึงมีพึงบังเกิดแด่ทุกๆท่าน ไม่เจ็บไม่จน เฮงเฮง รวยรวย สุขภาพแข็งแรง รวยแบบไม่มีเหตุผล โดยทั่วหน้ากันเทอญ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ